วัสดีค่ะน้องก้อย
สวัสดีค่ะเชิญค่ะพี่เชิญเลยค่ะ
สวัสดีค่ะที่ พี่ไม่ต้องเปิดกล้องหรือ
พี่สะดวกเปิดกล้องไหมคะเปิดก็ได้ค่ะ โอเคสวยงาม <laughs> สวัสดีค่ะ
อ๋อค่ะพี่เป็นม้งนะคะพี่เป็นม้งที่อยู่ในจังหวัดพะเยานะคะก่อนอื่นพี่ต้องขอขอบคุณแม่ทีมที่แนะนำหรือเปิดโอกาสให้พี่ได้มาพบกับบริษัทโวเทนนะคะแล้วก็ขอขอบคุณบริษัทโวเทนที่ได้ผลิตสินค้าดีๆมาช่วยเหลือพี่น้องม้งนะคะ พี่มาในบริษัทนี้ อันดับแรกคือพี่ก็มาเพื่อสุขภาพอันดับที่สองพี่ก็มาเพื่อเงินเนาะพอดีพี่ก็เป็น แม่ค้าที่ออนไลน์ที่พี่ตามหาบริษัทที่แบบไม่ต้องรักษายอดเนาะเพราะพอดีพี่ก็ทำบริษัทมาเป็นบริษัทเครือข่ายมาแต่ว่าทุกครั้งต้องรักษายอดบางครั้งพี่อาจจะมีลูกทีมอ่ะมีลูกทีมเป็น60-70คนแล้วแต่พอดีพี่ลืมรักษายอดเขาก็จะตัดรหัสพี่เลย ทีนี้ลูกทีมพี่แม้ว่าจะซื้อของแต่พี่ก็จะไม่ได้อะไรเลยนะคะ
อืม
เป็นบริษัทก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะพี่จะ
อืม
ทำยังไงให้พี่ไปหาได้บริษัทที่ แบบสินค้าดีแล้วก็ไม่ต้องรักษายอดเนาะทีนี้พี่ก็เลยแม่ทีมพี่ก็เลยแนะนำ บริษัทโวแทนให้พี่ตอนแรกพี่ก็ไม่เชื่อนะพี่ก็ไม่เชื่อพี่ว่ามันมีด้วยเหรอสินค้าดีอย่างนี้มันมีด้วยเหรอเนาะทีนี้ พี่ก็เลยไปศึกษาแล้วก็ไป ศึกษาดูว่าอ๋อมันมีจริงบริษัทโวแทนขยายมาฝั่งไทยเนาะพี่ก็เลยตัดสินใจลองสามรหัสเลยแล้วก็ทีนี้ พี่เอาสินค้ามาเนาะพี่เอาสินค้ามาแล้วก็ทีนี้พี่เป็นคนทานสินค้าแต่ว่าแฟนพี่อะ ตอนเดือนมกราใช่ไหมเดือนมกราแฟนพี่กับพี่ไปตรวจที่โรงพยาบาลตอนแรกเราไปตรวจแค่พยาธินะแต่คุณหมอใจดีคุณหมอบอกว่าตรวจทั้งหมดเลยตรวจสุขภาพทั้งหมดเลยไม่ต้องตรวจเฉพาะพยาธิเนาะคุณหมอก็เลยตรวจทั้งหมดทีนี้พี่ไม่เป็นไรนะแต่ว่าเป็นพี่อะ มีปัญหาเกี่ยวกับตับของแฟนมีปัญหาเนาะคุณหมอบอกว่าค่าตับมันไม่ดีเนาะทีนี้คุณหมอนัดไปตรวจอีก ทุกๆเดือนแล้วก็ทีนี้ มาถึง ที่พี่ได้รู้จักบริษัทโบแทนพี่ได้ซื้อสินค้ามา พี่บอกแฟนพี่ว่าพฤษภาเดือนพฤษภาพี่บอกแฟนว่า ลองทานตัว VR4 นี่ได้ดีไหม พอดีว่าแฟนไปหาหมอหมอนัดตั้งแต่เดือนมกราก็ไปกุมภาก็ไปมีนาก็ไปเมษาก็ไปไปติดต่อกันแต่ว่าคุณหมอบอกว่าอาการไม่เคยดีขึ้นอาการเหมือนเดิมตลอดเนาะก็เข้าไปพฤษภาพี่บอกแฟนว่าทานตัว VR4 นี้ดูไหมแฟนบอกว่าอ๋อไม่เอาดีกว่าเพราะว่าแฟนอาจจะยังไม่เชื่อเนาะทีนี้ มาถึงเดือนกรกฎาพี่บอกแฟนว่า โอเคถ้าสมมติว่า แฟนทานตัวนี้แฟนลองกินตัวนี้ดูสักเดือน2 เดือนถ้าไปตรวจแล้วก็อาการไม่ดีขึ้น ก็ไม่ต้องทานเนาะก็เลย ขอแฟนว่า รู้สึกว่าพี่เข้ามาในซูมตลอดพี่จะเห็นว่าสินค้าตัวนี้ดีพี่ก็เลยบอกแฟนให้ทานแฟนก็เลยโอเคเพราะว่าไปหาหมอหลายรอบแล้วมันเหมือนเดิมทุกอย่างก็เลยแฟนก็เลยทานตั้งแต่กรกฎาจนถึงสิงหาวันที่18เนาะวันที่18ที่น้องก้อยกับน้องมุกแล้วก็คุณติ่งเข้ามาวันที่18แล้วก็แฟนแล้วก็พี่ไปที่โรงพยาบาลแล้วก็ ไปตรวจอีกครั้งหนึ่งคุณหมอบอกว่าอ๋อ ค่าตับมันดีขึ้นมาเป็นปกติแล้ว
อืม
คุณหมอไม่นัดแล้วนะคุณหมอจะนัดอีกทีหนึ่ง3 เดือนถ้าสมมติว่า3 เดือนมาตรวจอีกทีหนึ่งถ้าสมมติว่าค่าตับมันดีขึ้นก็ไม่ต้องมาแล้วนะ ทีนี้แฟนก็เลยเชื่อว่าอ๋อผลิตภัณฑ์ตัวนี้ดีจริงนะคะแล้วก็
ค่ะ
เพราะว่า พี่มั่นใจว่าเพราะแฟนพี่อ่ะเป็นคนที่คุณหมอนัดไปหลายรอบแล้วมันไม่ดีแต่ว่ามากินตัวนี้ดีคือตอนนี้ ลูกทีมพี่ ลูกทีมพี่ก็ เยอะมาก ตอนนี้ความคิดของพี่พี่คิดว่าพี่จะทำยังไงให้ลูกทีมพี่ได้เงินความคิดของพี่นะ
อืม
พี่จะทำยังไงจะสอนลูกทีมยังไงให้ลูกทีมพี่ได้เงินเพราะว่าพี่ไม่อยากให้พี่ได้เดียวแล้วก็ปล่อยลูกทีมไว้พี่จะทำยังไงช่วยเหลือลูกทีมยังไงให้ลูกทีมได้เงินพอลูกทีมได้เงินพี่ก็จะได้ด้วยแล้วก็องค์กรพี่จะได้เติบโตค่ะ
อืม อืม
ค่ะแล้วก็
สุดยอดเลยพี่สุวรรณ
ค่ะแล้วก็ ยอดที่ พี่ทำมาได้4 เดือนแล้วนะคะแต่ก่อนหน้านี้พี่
ค่ะ
ออกมาใช้หมดแล้วแต่เดือนนี้พี่ได้ยอดรวม857
ค่ะ
ดอลลาร์แล้วก็ได้อยู่ RP แล้วก็พี่ก็คิดว่าพี่จะทำแบบ100%ให้กับบริษัทโวลเทนนะคะเพราะว่าสินค้าก็ดีรายได้ก็ดีเนาะ สินค้าก็ดีรายได้ก็ดีพี่ก็เลยแบบว่าอยากจะทำแบบ100%ให้กับบริษัทวอลเทนนะคะขอบคุณค่ะ MC ที่เอามา ให้พี่นะคะ
เลยสุดยอดเลย